ก็สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวทางด้านของการใส่บันได Avanza นะปี 07 นะครับรถผมก็ ชิ้นงานนะครับเป็นสแตนเลส 304 นะครับ ความเบาแต่แข็งแรงมากครับส่วนเพลทตรงนี้ที่กัน ก็จะหนาหน่อยนะครับหลายมิลอยู่ ดูชัดไหม เพราะเพจนี่จะกันมันยุบตัวนะครับก็ได้ไม่โดนกระจก นะครับ จะมีแผ่นแผ่น รองรับไว้ ด้านล่างก็เหมือนกันครับสำหรับด้านนอกนี่ ไม่มี ทำไมมันไม่ออโต้เนี่ย มันไม่ต้องมาเจาะที่ด้านนอกเลยนะครับ ส่วนด้านนอกไม่มีการเจาะเลย นะเดี๋ยวดูชิ้นงานกันก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวค่อยดูการแข็งแรง อันนี้ด้านนี้ใช้เหล็กสอดใช้ แผ่นวีเนียร์สอดเข้าไป เดี๋ยวให้ขึ้นดูด้านบน อันนี้เจาะรูคือตัวของผมมันจะเป็นงานต้นแบบนะครับก็คือตอนแรกร้านกะว่าจะเจาะตรงนี้แต่คิดว่าไม่ต้องเจาะก็ได้นี่ก็คือ พับเข้าไปเนี่ย พับสแตนเลสเข้าไป คือพับเกี่ยวได้เลย อันนี้ยางรองไว้ กันมันกระแทกกับรถ จะได้ไม่เป็นรอย โอเค ทีนี้ เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านในนะครับดูว่า มันมีอะไรที่ไปทำกับตัวรถบ้าง โอเคครับ คือรถผมเป็นแปลงหมดแล้วเป็นรีโมทเปิดท้ายหมด ก็จะมีเจาะแค่ตรงนี้ครับจะเห็นว่ามันอยู่ด้านในรถซึ่งไม่เกี่ยวอะไรเจาะเพื่อ ล็อก ไอเนี่ยจะ ซึ่งอยู่ใต้ฝาท้ายก็ไม่เกี่ยวอะไรอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวรั่วไม่ต้องกลัวอะไรเพราะมันอยู่ด้านใต้ เนี่ยฮะมันอยู่ ด้านล่างเลย ตัวนี้เป็นแผ่นเพจตัวนี้เป็นยางรองนะครับกันกระแทก ตัวนี้ก็ทำสร้างขึ้นมารับกัน ก็เห็นว่าเห็นไหมไม่มีการเจาะอะไร ตัวนี้ก็ไม่มีการเจาะครับด้านในก็จะมีแต่นี่ครับที่พับเข้ามานะครับ พับมาเพื่อให้รับ รองรับ นะครับ แต่อาจจะต้องเลื่อนฝาหลังมานิดเดียวดูตำแหน่งการเลื่อนครับ ของเดิม ประมาณ ไม่ถึง2 มิลครับที่เลื่อนมาเนี่ย เพราะว่าถ้าไม่เลื่อนเนี่ยไอตัวพับเนี่ยมันจะติดเวลาเราเปิดปิดเนี่ยมันจะติดได้ ก็เลื่อนนิดนึงนะให้มันพ้นแค่นั้นเองก็ไม่มีผลอะไรมากครับ กันฝนกันอะไรได้ปกติ โอเค นะครับติดปุ๊บมันก็ยังแน่นเหมือนเดิม ดูความห่างเลื่อนมานิดเดียว เทียบกับฝั่งนี้ โอเค ส่วนความแข็งแรงเดี๋ยวให้ดูความแข็งแรงครับ เอามาดูความแข็งแรงกันครับว่าขึ้นมาผมนี่น้ำหนักประมาณ 80 ถึง 90 โลนะครับ ไม่ต้องกังวลอะไรเลยแข็งแรง ขึ้นมาได้เลย ขึ้นมาได้เลย แรง กระโดดขึ้นยังได้ หล่นได้เลย นะครับ แข็งแรงจริง ก็ติดต่อไปทำได้ครับร้านนี้คิดแค่ค่าทำแค่ 2,500 เอง รวมติดตั้งเบ็ดเสร็จเลย นะฮะ ร้านอยู่วังน้อยอยุธยา นะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง เฟซช่างไว้ให้นะครับเบอร์โทรด้วย โอเค